มะนาวที่ได้พี่น้องจ๋าละ ว่าไงบ่ โอ้ ใหญ่กว่าน้อยใหญ่กว่าส้มเขียวหวานอีกพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนี่ โอ้นะ เออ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 น้ำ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  เอาไปก่อน ดูนะทุกคน โอ้ยหน่วย นี่ไงตรงกลางเต็มเลย โอ้ ว่าเก็บไปหลายกับอะไรได้จ้ะ เก็บไปหลายแล้วพี่สาวเขาก็จมมาหลายโพด แล้วคนนี้ทยอยเก็บไปทีละนิดนะ ก็พอเก็บ พอเก็บหมดเลย โอ้แค่นี้นะคะคลิปนี้ คลิปนี้แค่นี้นะคะเราก็จะเปิดเพลงพี่น้องจ้ะ เนี่ย ที่เก็บมะนาวต่อนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆปังๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน บ๊ายบายสุขีสุขัง สวัสดีอีสานบ้านยายปริก จะมาเก็บมะนาวจ้ะ อีสานบ้านยายปริกวันนี้ พามาเก็บมะนาว เนี่ยมะนาวบ้านยายปริก ลูกใหญ่คักพี่น้อง เก็บบ่ทัน โอ้ยมันสิได้ใส่แนวก่อบ่พี่น้อง ก็ก่อเขาไปใส่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะทุกคนอ่าหน่วยนี่ไหมหน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยนี่ หน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยนี่ โอ้ย เออ โอ้ ส้มเขียวหวานชัดๆโอ้ยมันว่าอะไรเนี่ย ปุ่นมันนึง โอ้ ส้มเขียวหวานพี่น้อง เราเก็บไปให้พี่สาวข่อยเพิ่นสิบ่จมบ่ เพิ่นยังว่ามะนาวข่อยหน่วยใหญ่เกินไปเพิ่นเพิ่นขายบ่ได้ <laughs> เพิ่นขายบ่ได้บ่ได้กำไรแล้วหน่วยใหญ่ที่ขายหน่วยซ้ำปกติเพิ่นสิขายสองหน่วยห้าบ่ ตอนนี้ ดู โอ้ส้มเขียวหวานว่า มันแม่นบ่พี่น้องมันแม่นมะนาวมัน แป้นพิจิตรนะทุกคน มะนาวแป้นพิจิตร <laughs> ไปปวดโพปวดโพ แป้นพิจิตรขึ้นหน่วยใหญ่แต่คนนั่นล่ะ นั่นหน่วยใหญ่พี่น้อง แล้วปีก็เอาไว้เอาไว้แบบ บเก็บเขาง่ายไหมเขาก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะดูสิดูสิทุกคน มะนาวอะไรลูกใหญ่จังเลย นะดูรุ่นรุ่นนี้กำลัง รุ่นนี้กำลังเล็กๆนี่รุ่นคนละรุ่นนะจ๊ะเนี่ยดูคนละรุ่น เขามีตลอดนะนี่แหละคือ คือสิ่งที่น่าปลูกและปลูกง่ายดูแลง่ายก็คือมะนาวพี่น้อง ดูแลง่ายมาก มะนาวกับฝรั่งเลยล่ะ ไอ้ปิกนะไอ้ปิกชอบปลูก ทุกคน โอ้ยดู ดกมากเลยนะ ว่าดูดูดูตัวนี้ เนี่ย เก็บ เดี๋ยว พี่สาวยายปิกบอกว่าบ่อยากบ่อยากให้เก็บใหญ่เพราะมันขายยาก เนี่ย ยายปิกก็บ่ได้เก็บบ่อยเนาะ เอาบ่ค่อยได้เก็บพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แล้วให้เขาใหญ่ๆอีหลีจังเก็บจังซี่นะ ดูเขาร่วงเลยนี่เขาร่วงหลายเห็นบ่เขาร่วงแบบนี้แหละ แต่ถ้าเขาใหญ่แล้วเขาจะร่วงเห็นไหม เขาร่วงร่วงเองเนี่ยแบบนี้เขามันจะบ่ดีไหมยายปิกก็เลยเฝ้าเก็บกัน เดี๋ยวเขาจะร่วงมาไว้นั่นแหละดูดิเออ อันนี้เป็นเพียบพี่น้อง เป็นเพียบบ่แม่น อืม มะนาวเป็นพิจิตร โอ้โหดก ดกแล้วก็ลูกใหญ่พี่น้อง ลูกใหญ่นะคะทุกคน เอาไงไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้เขาเก็บ ไม่ต้องหาใหม่มาสอยพี่น้องลูกตรงกลางนะ ดูดูลูกนี้ดิ นะ ส้มเขียวหวานชัดๆเลยพี่น้องเอ้ย ลูกเขา ลูกเขาเขาเกินแล้วเนี่ย เขาเกินเกินสิเก็บแล้วเพราะว่าเขาเริ่มเหลือง เขาเริ่มเหลืองแล้ว โอ้ส้มเขียวหวานนี่นี่เนาะ ส้มชัดๆ มึงน่ะพี่สาวเขาว่าจะเก็บใหญ่หลาย มันมันขายยากเพิ่นว่า โอ้ เก็บมะนาวเก็บมะนาวจ้ะ นี่ นี่แหละการทำคลิปของ ของยายปิกกับแบบนี้แหละพี่น้อง แล้วการวิธีดูแลรักษานี่ก็ ยายปิกก็เป็นแบบ ไอ้ ปลอดสารนะคะ ปลอดสารโอ้มองของมันหน่วยใหญ่แต่พี่น้อง โอ้มองต้นแต่มันใหญ่ไว้แต่ละ มันเริ่มเห็นมกมองหน่วยใหญ่ ปาด ลูกไปเก็บมะนาวตรงนั้น โอ้ ตรงนี้ยิ่งดก เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เห็นไหม ก็พ่อเก็บแล้วแต่ว่ายายปิกมาท่านเก็บ ก็เกินอายุเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดกิ่งนะกิ่งนี้ต้องตัดออก เก็บเก็บเสร็จแล้วต้องตัดกิ่งออกด้วย เห็นไหมเขาลวง <laughs> เขาลวงเอง ลวงเองโดยที่บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเลยนะ ก็พ่อเก็บแล้วเอาเต็มที่ของเขาเนี่ย เนี่ยมะนาวเต็มที่จะอย่างนี้เนาะทุกคน เห็นไหม อ๋อเก็บง่ายๆเลยเนี่ย อ๋อ <laughs> ยายปิกบ่เก็บหลายเลยจ้ะเก็บเก็บเอาตะลุกใหญ่ๆ เก็บเอาไปให้ พี่สาวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะ เขาจะล่วงไหม ยานเขาล่วงก่อน ล่วงแล้วเขาจะเหลือง ลูกเขาจะเหลืองดูข้างบนเด้อ ดู ว้า หน่วยใหญ่ๆพอหน่วยหนึ่งเหลืองแล้วเนาะ อ๋อ หน่วยทั้งนั้นไหม เนี่ยสองต้นนี้แหละดกดกพี่น้อง เขาดกเพราะอะไรรู้ป่ะเขาดกเพราะเขาเป็นเป็นต้นต้นจากเม็ดนะจ๊ะต้นจากเมล็ดนะทุกคนนี่ ต้นของเขาเนี่ยต้นจากเมล็ด ยายปิกเข้าใจว่า เขาเป็นมะขามเอ้ยไอ้ส้มเขียวหวานนะไหม ยายปิกเข้าใจว่าเขาเป็นส้มเขียวหวานยายปิกก็เลยเอามาปลูก พอออกดอกมาที่ไหนได้เขาเป็นมะนาวเฉยเลย พอยายปิกบ่รู้จักว่าต้นส้มเขียวหวานเขาเป็นกินแบบใดเนาะ นี่แหละ ตอนนี้รู้แล้วจ้ะ รู้แล้ว ว่ารุ่น รุ่นใหม่เขาก็หลายนะจ๊ะแต่รุ่นใหม่เขาจะลูกคำ แล้วเขาจะบอกเป็นปุ่มนะ ลูกรุ่นรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่ของเขานะ ต้องลิใบพวกต้องลิใบพวกข้างๆจังซี่ออกพี่น้องนะใช่ไหมถ้าว่าลิออกใช่ไหมเดี๋ยวเพี้ยจะมาแล้วเห็นไหม เพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารเนาะ เราเขาจะมีที่อาศัยไหม เนี่ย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 อันเนี้ยเห็นไหมนี่นี่จับได้แล้วทุกคนนี่ นี่แหละ เขามีที่อาศัยแล้วตรงนี้ต้องเอาน้ำไอ้น้ำมาเช็ด น้ำอะไรอะ เดี๋ยวปิกจะเอาน้ำ น้ำไอ้ น้ำยาล้างจานมาล้างออก มาเช็ดล้างลูกเขาออกเลยจ้ะเนี่ยถ้าเขาเป็นแบบนี้เขาต้องเอา น้ำยาล้างจานมาเช็ดล้างน้ำเขา ล้างลูกเขาก่อนเด้อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเป็นแผลไหม เพราะว่าเพียเพียเลี้ยแล้ว บ้านยายปิกเอิญเพียเลี้ยเพียเขาเลี้ยมันเป็นเพียนะทุกคน นั่นถ้าเป็นอย่างนี้ต้อง น้ำยาล้างจานแล้วก็ ไอ้ น้ำหมัก น้ำหมักไอ้เนี่ย น้ำหมักไล่แมลงไหม แล้วก็ น้ำน้ำส้มควันไม้ด้วยยายปิกจะเอามาผสมผสมแล้วก็ฉีด บางทีก็จะเอาน้ำไอ้นี่ก็ได้นะ น้ำน้ำขี้เถ้าก็ได้แต่น้ำขี้เถ้านะเขาจะเฮ็ดให้ใบเขากรอบ ยายปิกบ่ค่อยชอบใส่ปานใด ใบใบเขาจะกรอบถ้าเขาถ้าถ้าเขาใส่หลายมาเนาะโอ้ดกบ่พี่น้องล่ะโอ้โอ้ โอ้ อืมโอ้ยกิ่งนี้ดกมากเลยพุ่นน่ะโอ้ยลงหน่วยหนึ่งอ้ายค่อยว่าเห็นเดี๋ยวต้องหาไม้มาสอย <laughs> เดี๋ยวหาไม้มาสอยก่อนทุกคนตรงนี้จะอยู่สูงสูง ต้องหาไม้มาสอยก่อน เดี๋ยวไปเอา ไปเอาพวกต้นต่ำๆก่อน ดอกมะลิเขากำลังงามเลย ขอโทษขออภัยเด้อบางทียายปิกก็ลืม แกงแกงแกงโทรศัพท์ไว้ไหมจะทำให้คนชมปวดหัวเด้ ยายปิกหูอยู่บางทีก็ลืม <laughs> เห็นไหม โอ้ลูก นี่อีกลูกโอ้ยเนี่ยเขาจะเป็นผิวแบบนี้แหละผิวไม่สวย เพราะว่าช่วงช่วงหน้าฝนนะยายปิกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ฉีดบำรุงเขาเลยไปจ้ะ ไม่ได้ฉีดบำรุงเขาเลยเดี๋ยวมึง เนี่ยเขาเขาเป็นเขาเป็นโรคด้วยนี่พี่น้อง เนี่ยเขาเป็นโรคด้วยนี่ จังซี่นะพี่ก็ต้องลิใบออก ลิกิ่งลิกิ่งเขาออก กีอยู่ดีไม่แห้งสุกี้สุขขังตังเต็มปอกพี่น้องบ๊ายบายดังแล้ว